สำนักงานเทศบาลตำบลโนนทอง อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลโนนทอง และอยู่ภายใต้การปกครองของอำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ห่างจากจังหวัดขอนแก่น ห้าสิบสี่ กิโลเมตร และห่างจากที่ว่าการอำเภอหนองเรือประมาณ แปด กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ไร่ มีหมู่บ้านรวม ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คน ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สำหรับเทศบาลตำบลโนนทองนั้น เป็นเทศบาลขนาดเล็ก ได้รับการจัดตั้งให้เป็นเทศบาลตำบลโนนทอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีหน่วยงานในสังกัด สี่ กองงาน มีบุคลากรที่ร่วมกันปฏิบัติงาน เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน ภายในเขตเทศบาลตำบลโนนทองทั้งสิ้น หกสิบสาม คน เทศบาลตำบลโนนทอง บริหารงานภายใต้การนำของนายหานชัยนนทแสน นายกเทศมนตรีตำบลโนนทอง ที่มุ่งเน้นที่จะพัฒนาและส่งเสริมให้ตำบลโนนทองเป็นเมืองที่น่าอยู่ ภายใต้วิสัยทัศน์ ตำบลโนนทองน่าอยู่ ก้าวสู่หมู่บ้านห้าดาว ภายใต้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บุคลากรเทศบาลตำบลโนนทอง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ที่จะรับใช้ประชาชนทั้ง ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน ในเขตเทศบาล ให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการพัฒนา และแผนยุทธศาสตร์ของเทศบาลตำบลโนนทอง
เทศบาลตำบลโนนทอง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาให้ไปสู่ความต้องการของประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องของการขับเคลื่อนตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตามวิสัยทัศน์ของประเทศไทยนั้นเราต้องมีความภาคภูมิใจในสังคมไทยตรงนี้ซึ่ง ทางเทศบาลโนนทองต้องมาเชิญชวนพี่น้องและก็มาสร้าง โมเดลขึ้นมาที่จะเป็น ในการพัฒนาที่จะก้าวไปสู่ความเป็นอัตลักษณ์ของสังคมในเขตเทศบาลโนนทองเรามีทรัพยากรหลายอย่างที่ต้องมาสร้างคุณค่าทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ด้านของตัวบุคคลหรือทรัพยากรที่เรามีอยู่ตรงนั้นถามว่ามีความหลากหลายไหมมีความหลากหลายฉะนั้นสิ่งตรงนี้แหละที่ทำให้โนนทองจะทำยุทธศาสตร์ในเรื่องของความก้าวไปในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าไปสู่ความ การได้ประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ในส่วนหนึ่งในการพัฒนาขับเคลื่อนที่ยุทธศาสตร์ทางเทศบาลโนนทองทำนั้นถามว่าทำเฉพาะเทศบาลทำได้ไหมทำไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องได้ร่วมกันก็คือพี่น้องประชาชน เราคือศูนย์กลางของการพัฒนาในระดับของ ส่วนของท้องถิ่นพี่น้องอยู่ในเขตเทศบาลโนนทองของเราทุกหลังคาเรือนนี้ก้าวไปสู่ความเป็นสังคมอาเซียนที่ดีในสี่ปีข้างหน้าการก้าวไปสู่สังคมอาเซียนที่ดีตรงนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่อยู่ไกลตัวไหม ถ้ามองไปเผินอาจจะว่าไกลตัวแต่ว่าถ้ามองใกล้ตัวแล้วจะว่าเป็นเรื่องสำคัญตรงนั้นคือการเป็นสร้างทรัพยากร ในด้านตัวบุคคลและทรัพยากรในเรื่องของสิ่งที่เรามีอยู่นั้นให้ได้รับการยอมรับนั้นก็หมายความว่าก็คือมีอัตลักษณ์ทำอะไรบ้างในพื้นที่ของเราที่จะก้าวเข้าไปว่าให้สังคมภายในพื้นที่เรายอมรับในทิศทางเดียวกัน และก็สิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้ทำให้เกิดการกล่าวขานไปสู่ในเรื่องของการยอมรับของสังคมรอบนอก เราต้องมีจุดขายเราต้องมีจุดเด่น ทุกสิ่งอย่างจากการจัดงานวันของดีนี้จะเป็นยุทธศาสตร์ตัวหนึ่งที่ทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจด้านสังคมด้านทรัพยากรมนุษย์หรือว่าการต่อยอดเชิงความคิดตรงนี้จะเป็นก้าวหนึ่งในเรื่องของการขับเคลื่อนการพัฒนา ก็เลยว่าเรามาถึงยุคนี้สมัยนี้ยุทธศาสตร์การพัฒนาเป็นเรื่องสำคัญการชี้เป้าว่าเราจะพาชุมชนเดินไปทางไหนหรือว่าความต้องการของประชาชนที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ต้องมีความต้องการตรงนั้นเราต้องจับสองประเด็นนี้มาพัฒนาควบคู่กัน
สำหรับกองงานในเขตเทศบาลตำบลโนนทองนั้นจะประกอบไปด้วย ส่วนแรกจะเป็นงานสำนักปลัดเทศบาล มีหน้าที่ในการกำกับและเร่งรัดการปฏิบัติงานราชการของส่วนราชการในเทศบาลตำบลโนนทองให้เป็นไปตามนโยบายแนวทางและแผนราชการของเทศบาลตำบลโนนทอง โดยมีการแบ่งส่วนงานภายในออกเป็นแปดส่วน คือ งานบริหารทั่วไป งานแผนและงบประมาณ งานนโยบายและแผน งานนิติการ งานสวัสดิการและพัฒนาชุมชน งานส่งเสริมการเกษตร งานธุรการและเจ้าหน้าที่ และงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ในส่วนที่สองจะเป็นงานด้านกองคลัง ซึ่งจะมุ่งพัฒนาด้านงบประมาณ มีหน้าที่รับผิดชอบ พิจารณา ศึกษาวิเคราะห์ ทำความเห็นเสนอแนะ และดำเนินการปฏิบัติ งานบริหารกองคลังต้องใช้ความชำนาญของบุคลากร โดยจะตรวจสอบการจัดการต่างๆ เกี่ยวกับงานคลังและหลายด้าน เช่น งานการเงินและบัญชี งานจัดเก็บและพัฒนารายได้ งานพัสดุและทรัพย์สิน เป็นต้น ในส่วนที่สามจะเป็นงานด้านกองช่าง ที่จะมุ่งพัฒนาด้านการงานสำรวจออกแบบเขียนแบบ ถนนอาคารสะพานแหล่งน้ำ และนอกจากนี้ยังรับผิดชอบในส่วนของการบูรณะ ซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาล โดยมีการแบ่งส่วนงานภายในออกเป็นสามส่วนคืองานก่อสร้าง งานออกแบบควบคุมอาคารและผังเมือง และงานสาธารณูปโภค ส่วนสุดท้าย อยู่ในความรับผิดชอบของกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในส่วนนี้จะให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน มีการแบ่งส่วนงานภายในออกเป็นสองส่วนคืองานบริหารการศึกษาและงานส่งเสริมประเพณีศิลปวัฒนธรรม โดยรับผิดชอบในการบริหารงานวิชาการศึกษา คอยสนับสนุนเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ยังรวมไปถึงการส่งเสริมนันทนาการแก่ประชาชนในชุมชนอีกด้วย และนอกจากนี้ ยังดูแลในเรื่องของจารีตประเพณีของชุมชน เพื่อให้ประเพณีเหล่านั้นไม่เลือนหายไปจากชุมชน
เทศบาลโนนทองซึ่งมีพื้นที่อยู่หนึ่งร้อยสิบตารางกิโลเมตรทำยุทธศาสตร์ในการพัฒนาตรงนี้นะครับประเด็นที่หนึ่งก็คงจะรีบเร่งทำกระบวนการในเรื่องของแก้ไขปากท้องพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพื่อทำเกษตรกรรมให้เกิดเกษตรกรรมภายใต้โครงการพระราชดำริเราจะทำเกษตรอินทรีย์ด้วยกัน ลดใช้ในสิ่งที่จะเป็นมลพิษกับตัวเราและก็สิ่งแวดล้อมตรงนั้นเพราะสิ่งหนึ่งในเรื่องของนโยบายเร่งด่วนอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของสิ่งแวดล้อมนี้เทศบาลก็ถือว่าได้ทำเรื่องของธนาคารต้นไม้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ปีนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็เป็นปีมหามงคล เทศบาลทอง ก็ถือว่าปีนี้ได้รับเป็นเทศบาลต้นแบบในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวจากโครงการธนาคารต้นไม้ ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ในกิจกรรมอื่นตามภาระหน้าที่ของยุทธศาสตร์ในการพัฒนาถามว่าเราได้หยุดยั้งไหมเราไม่ได้หยุดยั้งเราทำควบคู่ไปนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับแล้วก็การดูแลพื้นที่ดินที่มีความเสื่อมโทรมตรงนั้นแล้วก็ทุกมิติที่อยู่ในพื้นที่โนนทองตรงนั้น เราจะใช้ฐานความเป็นนักบริหารตรงนี้แล้วก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่ในการพัฒนาแล้วเนี่ย ทางเรา ใช้หลักในเรื่องของใช้ประชาชนเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการพัฒนาการมีส่วนร่วมตรงนั้นเองถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมาหรือว่าการก้าวเดินต่อไปถ้าชุมชนใดชุมชนหนึ่งหรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับมีความคิดที่ที่ดีกว่าทางเทศบาลก็อยากจะให้ฝากแนวคิดมาให้กับเทศบาลได้ถ้าหากว่าเทศบาลมีแนวคิดที่ดีที่จะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาทุกทุกมิติถ้าหากว่า มันพอที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนก็อยากจะขอความร่วมมือตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนความคิดกันเป้าหมายของเราก็คือการอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนและความสุขมวลรวมของพี่น้องประชาชนทั้งมวลตรงนี้คือยุทธศาสตร์ในการพัฒนาของเราครับ
จากการทำงานที่เอาจริงเอาจังและมุ่งมั่นของบุคลากร บวกกับการประสานความร่วมมือในทุกภาคส่วน ภายใต้นโยบายการพัฒนางานของนายกเทศมนตรีนั้น ทำให้เกิดการพัฒนาด้านต่างๆอย่างมีเอกลักษณ์และเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างถนนภายในหมู่บ้าน รวมไปถึงการก่อสร้างร่องระบายน้ำในชุมชน มีการส่งเสริมเศรษฐกิจภายในชุมชน โดยการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆขึ้นมา เพื่อเป็นการสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนอีกด้วย นอกจากนี้ทางเทศบาลตำบลโนนทอง ยังมีความห่วงใย ใส่ใจ และให้ความสำคัญกับสุขภาพอนามัยของประชากรในชุมชน มีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเสริมสร้างสุขภาพอนามัยของประชากรในชุมชน ทั้งนี้ ยังมีการสนับสนุนเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุและผู้พิการ มีการจัดหาถุงยังชีพและก่อสร้างบ้านท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชันอีกด้วย เพื่อเป็นการสงเคราะห์ที่อยู่อาศัย สำหรับผู้ที่ด้อยโอกาสและยากจน และเพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของนายกเทศมนตรีที่มุ่งหวังจะให้เทศบาลตำบลโนนทองเป็นเมืองที่น่าอยู่นั้น ทางเทศบาลได้มีการตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ภายในชุมชน มีการปรับสภาพภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมของเทศบาลตำบลโนนทองให้มีความร่มรื่นสวยงามน่าอยู่เพิ่มมากขึ้น มีการจัดโครงการธนาคารต้นไม้ และจัดตั้งโครงการอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อดูแลรักษาป่าในชุมชน
สำหรับเทศบาลตำบลโนนทองในภาพรวมนั้นถือว่า มีความโชคดีหลายด้านนะครับ พื้นที่ตำบลเป็นพื้นที่เกษตรกรรม มีแหล่งน้ำสมบูรณ์ มีป่าชุมชนขนาดใหญ่ และก็ยังเป็นทางผ่านไปสู่แหล่งท่องเที่ยว ในเขตอำเภอภูเวียงด้วย ดังนั้นตำบลโนนทองจึงมีศักยภาพพอที่จะพัฒนาให้มีจุดเด่น ไปในหลายๆด้านได้ไม่ยาก จากแนวคิดการบริหารงานของท่านนายกเทศมนตรีในปัจจุบัน เทศบาลตำบลโนนทองต้องการที่จะขับเคลื่อน การพัฒนาตำบลไปสู่ตำบลสุขภาวะ นั่นคือคนที่อยู่ในตำบลโนนทองต้องมีความสุข ทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจ ซึ่งผมคิดว่าการอยู่อย่างมีความสุข อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีจะเป็นเป้าหมายใหม่ และก็เป็นเป้าหมายใหญ่ของการพัฒนาท้องถิ่นทุกแห่งในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
และทั้งหมดนี้ คือภารกิจหน้าที่ของเทศบาลตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นซึ่งเรามีความภาคภูมิใจ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลโนนทอง ให้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยการทำงานที่ยึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชนร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน และการทำงานเป็นทีม ภายใต้ปณิธานที่แน่วแน่ คือ ตำบลโนนทองเมืองน่าอยู่เชิดชูคุณธรรมนำด้านพัฒนานำพาการส่งเสริมอาชีพ รักษาจารีตประเพณี ก้าวสู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียง